อี พี นี้ผมจะมาพูดถึง การเตรียมตัวก่อนมาไต้หวันแล้วกันนะครับ ช่วงกักตัวเขาจะมีแค่แฮมเบอร์เกอร์นะครับ หรืออาจจะมีข้าวครับ แล้วแต่ที่แต่ส่วนใหญ่ก็มีข้าว ตอนเที่ยงกับตอนเย็นครับ แต่ตอนเช้าจะเป็นพวกขนมปังแฮมเบอร์เกอร์ครับ นี่ครับผมเอารสนี้มา เพราะมันไต้หวันเขาห้ามรสหมูสับครับ แต่เป็นรสอื่นได้หมดครับ ผมเอามา สามห่อใหญ่อะครับห่อหนึ่งก็มีสิบซองครับ ช่วงกักตัวสิบสี่วัน เขาจะมีน้ำให้ครับ น้ำครับ ทั้งหมดผมได้อยู่สิบห้าขวดนะครับ เพราะลังหนึ่งมีสิบสองแล้วบวกอีกข้างนอกอีกต่างหากอีกสามครับ แล้วเมื่อเรามาถึงสิ่งที่เขาจะมีครับ กาน้ำร้อนเร็ว แล้วก็พวกซอง เครื่องดื่มกาแฟ แล้วแต่ใครกินไม่กิน ของใช้ก็มีทิชชู่ สบู่แชมพู มีดโกน ไม้แปรงฟัน ผ้าเช็ดหน้า หวี ประมาณนี้ครับ ห้องน้ำผมก็ นี่ครับซักผ้าตากไว้ เพราะ ผมโชค ร้าย มาถึงห้อง ไม่มี มีหน้าต่างครับ แต่ว่ามันเป็น ชนตึกอย่างเงี้ยครับ เนี่ยครับ สิบสี่วันนี้คงไม่ได้เห็นเดือนเห็นตะวันกันเลยทีเดียวครับ สิ่งที่เตรียมมาน้ำปลาขวดเล็กก็ดีครับ เตรียมมา เพราะอยู่นี่เขาไม่มีให้ แล้วอีกอย่างก่อนถ้าคุณซื้อมาม่ามาผมแนะนำซื้อมาม่า ครับแบบนี้ครับ สักสองกล่องหรือสามเอามาด้วยก็ดีครับ เพราะว่ามาถึงนี้ไม่มีถ้วยไม่มีชามให้ วันนั้นผม มาถึงนี่ประมาณสี่ทุ่มแล้วทีนี้ผมต้อง ตัดขวดแบบนี้ครับใส่มาม่า เพราะว่ามันมันไม่มี ถ้วยมาม่าแบบนี้ เพราะว่าพนักงานเพิ่งให้ตอน หลังสี่ทุ่มกว่าครับ เพราะว่า ผมกินเสร็จแล้วเขาค่อยมาให้ เพราะว่าผมมาถึงไฟมาถึงนี่สี่ทุ่มกว่าก็เลย มันไม่มีกับข้าว เขาเพิ่งให้มา แล้วทีนี้ผม อย่าทิ้งนะครับ กินเสร็จอย่าทิ้งเนี่ยครับ สิบสี่วันก็คงต้องใช้แต่ไอเนี่ยครับ เพราะว่ามันไม่มีถ้วยมีชามให้เลยครับ แล้วไอ้ถาดถาดรองที่เขาให้กาแฟก็นี่ก็คือฝาปิดมาม่า เนี่ยครับ ประยุกต์เอาครับ ถ้าคนพูดถึงในกรณีคนที่เอามาม่ามานะครับ ถ้าจะให้ดี เอาถ้ากระเป๋าว่างติดถ้วยมาสักใบก็ดีครับ เพราะว่ามาถึงนี่มันไม่มีให้ครับ แต่น้ำดื่มพวกกาน้ำร้อนมีให้ครับ มา สิบสี่วันใช้แต่เนี่ยครับ ต้มเสร็จก็เอาไปล้างกินเสร็จล้างมาม่าสามห่อ ในห้องก็แอร์ ไฟทีวีมีให้ครับเตียงนอน ประมาณนี้ครับช่วงสิบสี่วันต้องอยู่เนี่ยครับ เดี๋ยวจะดู อี พี ต่อไปก็ได้ครับเพราะว่าผมจะมีรีวิวกับข้าว ของแต่ละวัน อันนี้ผมพูดถึงถึงว่าก่อนเตรียมตัวก่อนมาถ้าคนที่ว่ากินไม่อิ่ม กินเยอะ แนะนำให้เตรียมมาม่ามาเยอะๆเลยครับช่วงสิบสี่วัน ของผมจะชอบรสเนี่ยครับ อร่อยดีก็เลยเอาอันนี้มาสามห่อเลย สามสิบซอง ใครชอบรสอื่นก็เอามา แต่เว้นเฉพาะรสหมูสับส่วนประกอบ เนื้อหมูนะครับแล้วก็พอมาถึงนี่ปุ๊บ เนี่ยครับ เขาจะมีใบนี้ วัดไข้ วัดอุณหภูมิต่อแต่ละวันครับเช้าเย็นเช้าเย็นอย่างเงี้ยครับจนครบสิบสี่วัน ถึงนี่ก็ไม่ไม่มีอะไรมากครับ ส่วนใหญ่จะอยู่ห้อง ไม่เห็นเดือนเห็นตะวัน เพราะหน้าต่างติดตึกข้างครับ แล้วทีนี้ซักผ้าก็ต้องมาตากในห้องน้ำแบบนี้ครับ โดยรวมเตียงนอน แอร์ก็ บ้านนี้ แปลกครับเขาอยู่ด้านบนครับตัวปรับแอร์ ไม่อยู่ข้างเหมือน บ้านเราหรือมีรีโมทส่วนนี้ก็ control ปิดไฟปิดแอร์เปิดแอร์เบาแรงแล้วแต่ตามเนี่ยครับ โอเคครับ